ฝันแม่น
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวอาทิตย์คุยกับพ่อทองแลเด้อเพราะว่าเพิ่นอยากเว้าเรื่องความฝันว่าเป็นยังไงนะ
คือบ่แม่นคือฝันแม่นสิหรอวะ
ฮัลโหลพ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ คือฝันแม่นแต่สะดอก
โอ้ยจ้าฟอดมาก็เป็นจังใดพอดีว่าผู้ตาเพิ่นป่วย
โอ้
ตาเพิ่นป่วยแล้วจ้าตาเพิ่นป่วยก็เลยลงไปหาเพิ่นนั่นล่ะตั้งแต่งวดมันออก61พุ่นล่ะ
จ้า
จ้าอันลงไปก็บ่ได้ไปนอนบ้านยายโดนแล้วล่ะเพราะว่ามีบ้านคนละหลังนะ
อื
อยู่นางอยู่ในเมืองนางอยู่ในเมืองแม่อยู่อำเภอต่างอำเภอสินะจ้าก็เลยลงไปเฝ้าไข่เพิ่นไปเฝ้าไข่เพิ่นแล้วบัดนี้
ม
อันก็เลยไปถามยายอันล่ะเมียผู้เพิ่นป่วยนั่นล่ะว่าเออทวดเฮาผู้ใดแน่สินะจำบ่ได้แล้วสินะเพิ่นก็เลยไล่ให้เบิ่งจังซี่นะ
อืม
จ้ะบัดนี้มันมีทวดผู้หนึ่งเล่าบ่ได้ว่าเราสั่งเฮาเด้คล้ายๆว่าคนบ่ถือคิงกันนั่นแหละ
อืมอืมแล้วเข้าใจอยู่อืมเออว่าถือกี้กัน อืม
จ้ะคนบ่ถือคิงกันนั่นล่ะ
จ้ะ
เราก็เลยอันก็เลยไล่ไปว่าเอ้าลูกยายสิอยู่ไสก็เลยว่าผู้ยายก็เลยว่าคันเดอยู่นั่นเดเอ้าคือบ่คือเล่าก็เลยว่า
อื
เราก็เลยว่านั่นล่ะซั่นว่าบัดนี้อันก็เลยว่าสินอนเฝ้าไข่ตาบัดนี้ตาก็เลยว่าบ่อยากรบกวนลูกหลานดอกลูกหลานมาหาก็ดีใจแล้วว่าซั่นกลับไปนอนเฮียนแม่ซะว่าซั่นตาลูกเหี่ยวลูกเข้าห้องน้ำอยู่ว่าซั่นละว่านะ
ม อืมอืม
จ้ะก็เลยกลับไปนอนบ้านยายนอนบ้านยายเสร็จแล้ว อันแล้วก็มาหาหนูเลยได้พอตอนกลางคืนน่ะมาเลย
อืม
มาหารอบแรกนั่นแล้วก้มลงมาใส่หน้าคือจังสินอนทับหลานนี่ล่ะ
โอ้
ก้มลงมาใส่แล้วก็แต่ว่าเห็นเป็นโตเลยได้เห็นเป็นโตแต่ว่าบ่ได้เห็นหน้าตาที่ชัดเจนมีหูตามีหยังแต่รู้ว่าเป็นคนมาก้มใส่คือเป็นเงานี่ล่ะ
อันนี้ฝันแม่นบ่นี่
มันบ่กึ่งฝันแม่งวดที่มันออก61แม่พ่อมันบ่กึ่งฝัน
โอ้ โอ้
มันเป็นจังใดหู
เคย
จังว่าหนูตื่นอยู่นี่ล่ะ
อืม
มันก็เพิ่นสิมาหาช่วงประมาณตี 4ช่วงประมาณตี 4ที่พ่อของหลานแล้วเราสิมักลูกตี 4ตี 5นะพ่อหลานนะเราสิมักลูกประมาณนั้น
อืมอืมอืม
อันก็มาล้มทับลงสินะพอล้มทับลงแล้วบัดนี้แล้วก็เว้าเลย แล้วก็บอกว่า16 19 16 19แล้วก็วางสิแล้วมันก็ออก661นั่นดิ
โอ้สุดยอดตัวนี้คือฝันแม่นแท้วะ
เนาะแม่นดีเนาะ
ก็เลยว่าเอ้าแม่นผู้ใดสันว่าก็เลยไปเว้าสู่อันบ้านที่ว่าพ่อตาเราป่วยนั่นเพิ่นมาแบบหลายคนเป็นสิบสิบคนพุ่นละนั่งเฝ้ากันอยู่นั่นก็เลยเว้าสู่เพิ่นฟังบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นยายทวดศรีไปหาบ่ล่ะว่าซั่นก็เลยบอกว่าคันว่ายายทวดศรีไปหาเราบ่ถือคิงกับนางเราสิไปหานางเฮ็ดหยังก็เลยว่าจังซี่โอ้ย
อืมอืม
เราบ่ถือคิงซื่อๆแต่ว่าเราก็ฮักเบิดได้อล่ะลูกหลานเราเพิ่นก็ว่าจังซี่เนาะ
โอ้
วันนี้ จ้ะบัดนี้ก็เลยเว้าทิ้งท้ายไว้ว่าคันงวดหน้ามาหาอีกนี่สิว่าจั่งใดน้อผู้ใดน้อก็เลยพากันเว้าหยอกๆกันจั่งซี้นะ
อืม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 
บัดนี้ก็เลยขึ้นกลับมาเมืองมาในเมืองมาบ้านเจ้าของบัดนี้พอจะสิลงไปอีกมันก็สิเป็นรอบเลขที่สิออกรอบถัดไปอีกประมาณ2มื้อก็ลงไปเฝ้าตาอีกไปเยี่ยมตา
จ้ะ
เออแล้วก็ไปนั่งโซเลกันอีกแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปเบิ่งแต่หิ้งพระหิ้งกระดูกเพิ่นนั่นล่ะมันแม่นเจ้าอยู่บ่ยายมันแม่นเจ้าอยู่บ่ก็เว้าในใจเจ้าของนั่นนะ
อืม โอ
แล้ววัน้นี้ <laughs> ก็กลับไปนอนบ้านอีกเด้บัดนี้พ่อไปนอนบ้านอีกก่อนหวยสิออก2มื้อนั่น
อืม
เลาก็มาอีกบัดทีน่ะแต่ว่า
โอ้
มารอบสองนี่เลาบ่ได้มาเป็นเงาเลามาเป็นคราบของหน้าตาของคนที่เรารู้จักนั่นแหม
โอ
จ้ะ
้
คนที่เรารู้จักแต่ว่าเสียงของคนที่เรารู้จักมันบ่แม่นเสียงนี้มันเป็นเสียงผู้เฒ่าบัดทีนี้
อืม
จ้ะมันเป็นเสียงผู้เฒ่าอันมันมานำกันนั่นมาสองคนมีผู้เฒ่ากับผู้หญิงรุ่นเดียวกันกับลูกนี่ล่ะอันเฮาก็เลยถามเพิ่นว่าอันเอื้อยอันเจ้าซื้อเลขตัวใดงวดเนี่ยเพิ่นก็แบบเบ้ปากใส่เฮาคือจั่งซังเฮาหลายจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นก็บ่เว้านำเฮาเด้ผู้หญิงคนนั้นที่อายุน้อยนั่น
จ้ะ
บัดนี้ยายเฒ่าก็เลยเอิ้นไปว่าซั่นเอิ้นชื่อเสียงน่ะลามันนี้ว่าซั่นระหว่างซี้ล่ะ
อืม
994 984ระหว่างซี้แหมพ่อ
คุณนะ
อันนี้บอกเจ้าแม่นบ่
แม่นจ้ะแล้วบอกหนูในความฝันนั่นล่ะ
โอ
จ้ะ
้
เพราะแต่ว่า 994 984จ้ะแล้วเราก็ไปเลยบ่เราบ่ได้ให้หนูถามอิหยังเลยได
ขนลุกเลยตัวนี้ โอ้เราบ่ให้โชคเราฮักเจ้าเด่น
เออ บ่มีช่องว่างว่าสิให้เราถามว่าเจ้าเป็นไผยายเจ้าคือผู้ใดบ่มีเลยบอกเราก็ไปเพราะทุกครั้งเลยที่แบบว่าพอเพิ่นเว้าเสร็จเสียงผู้เฒ่าเว้ากับเราเบิดคำเว้าปุ๊บจั่งซี้พ่อปิ่นก็สิลุกทันทีเลย
ฟังกันก่อน
อ
ตลือด 2คืนซ้อนจ้ะ2คืนซ้อนแต่บัดนี้อั่นก็เลยอั่นเว้ากับแม่กับพ่อว่าบ่แม่นเพิ่นอยู่บ้านเราหรือว่าซั้นนางบ่แม่นบ่คิดว่าอยู่บ้านเราดอกก็
ม
คิดว่าเป็นยายศรีแต่ว่าก็บ่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่นบ่ถือคิงเราแหมก็เลยว่าจั่งซี้เว้ากับแม่ดอกว่าแม่ก็เลยว่าอันเอ้าว่าซั้นว่าอันมึงบ่ซื้อ2งวดแล้วมันคือถูกล่ะนางว่าซั้นว่าบัดนี้ก็จั่งว่าอั่นตั่วก็เลยว่าอั่นฝันยามใดบ่ซื้อออกยามนั้นเลยก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้งวดหน้าเด้อคันออกเฮ็ดบังสุกุลหาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะพ่อ
อืม อืม โอ
เออ้ จ้ะแต่ก็บ่รู้ว่าเป็นไผดอกบัดนี้มื้อก่อนนี่ก็เลยมื้อก่อนนี่ไปปล่อยนกไปจุดเทียนไปจุดธูปจุดเทียนตะเกียงไปเติมน้ำมันตะเกียงนะพ่อ
อืมอืมอืม
ก็เลยอธิษฐานว่างวดนี้นะคันสิมาหานั่นบ่ได้ลงไปบ้านยายดอกเด้อก็สิอยู่บ้านอยู่ชัยภูมิพี้ล่ะอยู่เมืองพี้ล่ะก็เลยวาจั่งซี้จ้ะ
อืม
คันสิมาหาก็มาหาอยู่พี้เด้อก็เลยวาจั่งซี้บ่รู้ดอกว่าเป็นไผก็เลยวาจั่งซี้แต่ว่างวดนี้นั่นขอสามตัวตรงๆเด้อขอสามตัวตรงๆแล้วให้ผู้ขานี่สิได้ซื้อคันออกมานี่สิได้เฮ็ดบังสุกุลหาเด้อก็เลยวาจั่งซี้พ่อ
อืม
จ้ะ ตกแลงมาก็เลยเปิดเพลงพระสวดอันสวดมนต์สวดคาถาชินบัญชรอิหยังนี่ล่ะเฮาก็นอนฟังก็หลับบัดทีนี้หลับก็มาแบบพ่อมาเลยคืนนั้นเลย
อืม โอ
มา
้
มาแต่ว่าก็บ่ได้มาเป็นรูปเลาอีกคือเก่ามาก็เป็นรูปคนที่ อันหลารู้จักคือเก่าเป็นหมู่เป็นพวกกัน มานำกันจ้ะก็นั่งแต่ว่าฝันในคืนก่อนนี่ฝันว่านั่งอยู่บ้านตาผู้เพิ่นป่วยเด้พ่อ
อืม
จ้ะฝันว่านั่งอยู่บ้านตาผู้เพิ่นป่วยแล้วเพิ่นก็แล่นมาถามเฮาว่า อันนางอัน ถูกเลขบ่ว่าซั่นว่าก็เลยบอกว่าเอ้าเลขมันบ่ทันได้ออกมื้อนี้เด้ล่ะว่าซั่นน่ะบ่ทันได้ฮอดมื้ออยู่เลขคือหยังคือสิมาออกมื้อนี้มันออกแล้วมันออกแล้วเลาว่าจั่งซี้
อืม
จ้ะก็เลยถามเลาว่าเอ้ามันออกตัวใดล่ะแม่ก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็เลยบอกว่าอันข้างบนเด้อข้างบนข้างบนมันออก086ระวังสิ
โอ
เอ้ามันก็ตรงกับเลขหลาตัวก็เลยวาจั่งซี้บัดนี้ข้างล่างเด้แม่ก็เลยวาจั่งซี้ข้างล่างมันออก16แม่ว่าซั่นเอ้ามันก็ตรงกับเลขหลาอีกว่าซั่นว่าแล้วเราก็ไปเลยก็ตื่นเลยพ่อ
้ โอ้ โอ
เออก็บ่ฮู้คือ้กันว่า ฮอดคราวเฮาสิซื้อมันสิมีมันสิได้อีกบ่ซั่นเดะ
โอ้
เออ
มันบ่แน่เด้แนวหมู่นี่
จ้ะ จ้ะแต่ว่าแม่งวดว่างใดนี่แม่ซื้อ994 94 84ถือแม่กับน้องนะถือคนละ400-500นี่ล่ะทั้งบนล่าง
ปาด
จ้ะก็ถือกัน แต่ว่าอัน หลานนั้นซื้อ95เพราะว่าบ่อยากไปซื้อเลขมันเป็นความรู้สึกลึกๆแหมพ่อว่า
โอ
มันบ่ได้ถึงข้าวเจ้าของจั่งซี้แหม
้ อืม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 
จ้ะ ก่อนที่ว่าเลขจะออกคืนหนึ่งนั่นหลาฝันว่าจั่งซี้งวดที่มันออก994น่ะเนาะอันหลาฝันว่าอันเอาเลขมาเสี่ยงไว้เอาเลขมาเสี่ยงไว้ใต้หมอนก็เขียน994กับ984นั่นล่ะก็เลยบอกว่า
จ้ะ
อันสาธุเด้อซั้นดอกคันเลขมันสิออกภายในสามตัวนี้คันบ่แม่นขาน้อยสิได้หรือว่าอันผู้ใดก็ขอให้เป็นคนในครอบครัวขาน้อยเด้อให้เพิ่นถูกให้เพิ่นมีเงินมีทองก็เลยว่าจั่งซี้พ่อื
อ
จ้ะ
ม
บัดนี้ในความฝันนั่นในความฝันก่อนมื้อเลขสิออกนั่นผัดฝันว่าน้องสาวกับแม่นั่นไปเก็บปลาขอน ไปเก็บปลาขอนนั่นได้เต็มกะละมังเต็มกะละมังใหญ่ๆเด้อพ่อบ่แม่นกะละมังน้อยใด
อืม โอ้
จ้าเก็บแล้วบัดนี้น้องสาวก็เลยเอิ้นขึ้นมาเทิงโคกว่าซั่นว่าเอื้อยๆอันมึงไปถอยรถอันกูมาใส่อันปลาให้แหน่ว่าซั่นว่าน่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยถือได้กุญแจก็แล่นหารถบัดเนี่ยคนมันผัดหลายบัดเนี่ยหลงรถบัดทีเนี่ยไปขึ้นรถไผก็บ่ฮู้คันนั้นเพิ่นก็เลยว่าเที่ยวนี้บ่แม่นของเจ้าเด้อว่าซั่นพ่อ
โอ้โอ
เอ เที่ยวนี้บ่แม่นของเจ้าเด้อแล้วก็คันนี้ก็บ่แม่นรถเจ้าพร้อมว่าซั่นเออหนูก็เลยว่าเอ้าแล้วรถข่อยคันใดเอาเจ้าไปนำหาเบิ่งว่าซั่นเดี๋ยวก็พ้อเพิ่นก็เลยว่าจังซี่ในความฝันนั่นเนาะก็เลยถือพวงกุญแจแล่นอ้อมหารถซั่นบัดนี้ก็ไปพ้อรถน้องสาวเจ้าของอีหลีป้ายทะเบียนรถน้องสาวน่ะมันเป็น6466เออ
อืม โอ้
6466แต่ว่าตอนถอยรถตอนถอยดากรถมานั่นน้องสาวในความฝันว่าเอ้ยมึงไปถอยรถผู้ใดมามันคือเป็น9499ว่าซั่นว่านั่นน่ะ
โอ้
<laughs> ในความฝันนั่นบัดนี้พ่อแต่ว่ามือที่ซื้อเลขก็เลยว่าอันผู้คนผู้ชายในความฝันบอกว่าบ่แม่นรถกูบ่แม่นเที่ยวของกูกูบ่ซื้อดอกก็เลยเจ้าของก็เลยซื้อชิงไปซื้อ95ตัวละ500บนล่างขอ
บาด
เออ จ้าบัดทีนี้อันโทรไปบอกอันผู้เพิ่นขายเลขนั่นเพิ่นก็บ่รับสายก็เลยส่ง LINE ไปบัดนี้ส่ง
อืม
LINE ไปเพิ่นก็บ่อ่านเพิ่นก็เลยบอกว่า95น่ะมันเต็มเด้อเอื้อยว่าซั่นเอา94ซะเปียงว่าซั่นว่าน่ะก็เลยบอกว่าบ่เอาดอก94
โอ้ เออ
94อันกับ84น้องสาวซื้อแล้วก็เลยว่าสิคันซื้อนำเพิ่นมันสิบ่ถูกว่าซั่นขอ
เออ โอ้
เลขออกมาแม่งอดตอดก็บ่เจ็บก็ยังว่าดิน
คือ
ซ่าไปเบิ
คือคักแถวะคือจังแถวะเนาะ
ดเลยพ่อ
ฮะเอาจั่งซี้ซะ
เอ้า
บัดที่นี่งวดนี้นี่เพิ่นที่เพิ่นมาหาแล้วแม่นบ่ งวดนี้
มาแล้วน้องอาม
บัดที่นี่งวดนี้อีหยังที่เพิ่นมาหา
งวดนี้อันเล่าก็บอกกันล่ะว่าอันอีหลาอันเลขออกแล้วเด้อว่าซั่นว่าเลขออกแล้วข้างบน086ว่าซั่นข้างล่าง16ว่าซั่นละว่านั่นล่ะ
โอ้คือจังแถวะโอ้ขนลุก
แต่ว่างวดนี้เราบอกเราระบุให้เลยว่าบนกับล่างน่ะนะขอ้
โอ ชัดเจนเลยตัวนี้
จ้ะ <laughs> บนกับล่างแต่ว่ามื้อที่ว่าก่อนที่ไปก่อนที่สิฝันความฝันนี่อะนะที่ว่าไปเติมน้ำมันตะเกียงไปปล่อยนกปล่อยปลานั่นก็คือไปเสี่ยงเซียมซีกับเจ้าพ่ออันเสี่ยงเซียมซีได้ใบที่19จ้ะมันผัดมาตรงกับเลขความฝัน16เลข9กับเลข6มันตัวเดียวกันเนาะ
เออ อืม ถูกต้องถูกต้อง
จ้าก็เลยว่าโอ้บ่แม่นเพิ่นสิให้อยู่บ่ซั่นดอกว่าก็บ่ฮู้คือกันนะก็เลยคือเห็นหน้าน้องอาร์มคือเห็นเพิ่นนั่นไปถ่ายคลิปถ่ายหยังอะนะกับพ่อน่ะนะ
เออเออ อื ม
บัดที่นี่
จ้า
ก็เห็นเพิ่น
งวด
เฮ็ดทานเฮ็ดหยังก็อยากให้ทานนำกันก็เลยว่า
อ๋อ
จ้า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 
บ่แม่น
ดีมาก
ว่างวดที่แล้วที่เพิ่นมาบอกดิเพิ่นบอกตัวหยังก่อนที่ว่างวดที่แล้ว
บอก994กับ 984
โอ้
ขนลุก แค่
994กับ984
แม่น
บัดที่นี่
เออ
บัดที่นี่งวดนี้ล่ะ
แต่น้องอาร์มเพิ่นบ่ได้บอกว่า994 984เด้เพิ่นสิเว้ามาเป็นเทื่อละตัวเด้
อ๋อ
เออ
แล้วก็เว้นแล้วก็เก้าแล้วก็เว้นแล้วก็เก้าแล้วก็สี่จังซี้นะแล้วก็เพิ่นก็สิเว้นเป็นจังหวะนะเพิ่นบ่ได้บอกว่า994จังซี้เดะเพิ่นสิเว้าเว้นเว้นแบบคล้ายๆเฮาให้ช่องไฟมันน่ะ
โอ้
จ้า
อืม
เออ
เพิ่นบอกจั่งซั้นเลย แต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าจั่งใดแต่ว่าก็คิดว่าสิถูกเลขคักๆล่ะเพราะว่าฝันว่าแม่สนตาคนหยังแล้วก็ถอยรถมาป้ายทะเบียนรถน้องมันก็6466ตอนที่ถอยมาในความฝันน้องผัดเห็นเป็น9499บัด
แม่น
โอ
ทีนี้ก็ตร้งๆนะ เออ
สุดยอด
แม่เราก็อ่านเอาคักเลย
บัดที่นี่งวดนี้ก็คือ
086ว่าซั่นเพิ่นว่านะ
อืม
086
086
จ้า 086กับ16ล่างว่าซั่นเออ
กับ16 โอเคโอ้
โอ้บอกเพราะ
เพิ่นล่ะบอกว่าเลขออกแล้วว่าซั่นเด้
ตรง
ว่า
เลข
ตรง
จังได๋จังไปบอกทั้งสองอันเลยไหม
ออกแล้ว
เรื่องงวดที่แล้วนี่จังๆเลยดิ
จักก็ยังว่า รอบนี้คือบอกนั่นระบุให้เลยบุว่าข้างบนตัวนี้ข้างล่างตัวนี้นั่นแหละพ่อ
เพิ่นให้เพิ่นสิให้เจ้าเต็ม
อืม
จักก็หนูก็สิบ่รู้คือกันแต่ว่าคนอยู่บ้านก็ท่าเต็มเด้อีแม่ว่าน่ะย่างมีแต่คนย่างมาถามว่าอีนางลงมานอนพี่บ่อีนางลงมานอนพี่บ่บอกแม่ก็บอกว่าจ้าเขาสิลงมาบ่ลงมาดูว่าซั่นว่าคันมันว่างมันก็ลงมาว่าซั่นว่าถ้ามัน
ๆ
อืม
บ่ว่างมันก็อยู่เมืองพุ่นล่ะว่าซั่นว่า
โอ้คันเป็นเขาอีกเจ้านี่ก็เจ้าแม่เลยล่ะบัด
อืม
อัน
<laughs>
บ่แม่นเด้อั่นพ่อปินบอกเลขคนถูกซุงวดเด้เอาซื่อเด้เอาตรงๆเลย
เออ
เขาบอกถือทุกงวด
ที่ โอ
อัน้ บ่แม่นว่าเจ้าของบ้าบอเด้อั่นปินเพิ่งย้ายมาอยู่อั่นที่แปลงนี้นะ
โอ
แล้วบัด้นี้อันเพิ่นเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นปลัดอันกระทรวงอยู่ในเมืองนี่ล่ะ
อืม
อืม
จ้ะเพิ่นก็เลยบอกว่าอั่นที่พ่อที่ขายให้หนูนี่เนาะว่าซั่นว่ามีอั่น พราหมณ์เป็นผู้นุ่งขาวห่มขาวอยู่เด้อว่าซั่นให้เว้าเลาเอาเด้อว่าซั่นระหว่างที่ล่ะ
อืม
จ้ะแต่ว่าหนูก็มาอยู่หนูก็บ่เคยเป็นหยังจักเทื่อแต่ว่าคันฝันคันอิหยังจั่งซี้น่ะจะบอกคนจั่งซี้หนูสิบอกเลขแค่เลขสามตัวให้จับเอาจั่งซี้นะพ่อ
โอ
เพิ่นก็ถูกนำหนูตลอดเดะเออเพิ่นถูกตลอดเลย
้
อันจนคนในไทบ้านว่าอั่นเอ้า
อืม
คือเลาคือบอกเลขแม่นแต่ว่าเลาคือบ่ถูกเลขจักเทื่อว่าซั่นว่าน่ะหนูก็เลยคิดว่าเพิ่นบ่อยากให้หนูซื้อบ่หรือว่าเพิ่นอยากให้หนูซอยบอกคนจั่งซี้แหม
อืมเจ้ามีของดีตัวนี้
หนูก็บ่รู้คือกัน
เออเจ้ามีของดีเด้นี่อืม
จ้ะ ก็บ่รู้คือกันพ่อแต่ว่าก็
อืม
อันเว้าอันใดก็รู้สึกว่ามันสิได้นะเออเว้าอันใด้มันก็รู้สึกว่าสิได้แต่ว่าเจ้าของนี่สิบ่ค่อยได้เดะสิได้แต่คนแบบว่า
โอ
คนรู้จักคนอิหยังจั่งซี้นะเออ งวดที่ออก994กับ84ล่างแม่นบ่พ่อ
อืม
อันหนูไปบอกคนอยู่ร้านขายของชำ มื้อหันมันหนูสิลงไปหายายไปเยี่ยมตานั่นล่ะ
อืม
อันเพิ่นก็เลยฮ้องถามว่าลูกอันฝันดีแล้วบ่ว่าซั่นเพิ่นถามไทบ้านเพิ่นถามก็เลยบอกว่า อันฝันอยู่จ้าแต่ว่าฝันได้ส่ำนี้เด้อก็เลยว่าจั่งซี้อันตัวใดเพิ่นว่าก็เลยเขียนใส่กระดาษให้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็เลยว่าอู้ซื้อนำมันอีหลาก็น่าว่าซั่นว่า
อืม
อันเลขออกมาลันขี่รถไปอันบ้านขายของเพิ่นก็ว่าฝากของไว้ให้นางแหน่เด้อว่าซั่นว่าฝากกันขนมข้าวต้มไว้ให้ก็เลยว่าเอ้าฝากไว้เฮ็ดหยังก็เลยว่ามันถูกเลขนั่นเด้ว่าซั่นเอ้าเลขออกตัวนี้
ถือเรียกน้ำเจ้าเนาะ อืม
จ้าเอ้ามันออกอันออกตัวนี้ติจ้ามันออกตัวนี้ล่ะว่าซั่นว่า
อืม
ก็เลยโอ้ยนางบ่เอาดอกซั่นดอกกันให้เพิ่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานโลดซั่นดอกนางพอมีพอกินอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะพ่อ
อืมโอ้ดีดีดี
ดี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 เจ้าทำบุญเด้นี่
เออ อัน แต่อันน้องอาร์มมันอยู่นี่เด้อเอื้อยสิบอกเด้อไปยามใดเอื้อยได้ยามนั้นเว้าซื่อๆเออ
อยู่ไส
อยู่ศาลปู่ด้วงย่าดีแต่ว่าบ่แม่นอยู่บนเขาเด้อยู่ที่น้ำตกตาดโตนนะ
ครับ
เออ อยู่ในอุทยานเลยหม้องนี้พี่ไปยามใดพี่ได้ทุกรอบแต่พี่บ่ถูกจักรอบคนอื่นสิถูกเออ
อืม
อืม
ทุกรอบเลย อันแต่บ่รู้ว่าอุทยานเพิ่นสิอนุญาตให้เข้าบ่นะตอนแลงจั่งซี้น่ะเออ แต่ว่าได้ทุกรอบเลยว่าแต่เข้าไปหาเลาเลาสิให้มันสิมีศาลสองศาลมีศาลปู่ด้วงกับศาลย่าดีแยกศาลกันจ้ะเลขน่ะสิมักขึ้นอยู่หน้าผาก
นี่อยู่เลยบ่
อืมเดี๋ยว
เลา เออ เลขสิมักขึ้นอยู่หน้าผากเลางวดที่มันออกอัน85กับ35นั่นอันนั้นสิได้ซ้อนเลยเดะแต่ว่าสิบ่ซื้อเออแต่ว่าคนที่ไปไหว้นำเพิ่นเพิ่นเหลียวบ่เห็นก็บอกเพิ่นเพิ่นก็ถูกนะ
อืม อืมก็โอเคแหละครับฮะย้ำแนะของวดนี้ย้ำจักหน่อยนะ
เออ เอา <laughs> ก็คือเก่าหั่นล่ะก็เพิ่นก็บอก086บนเพิ่นว่าจ้ะแล้วก็ล่างก็เป็น19เด้อเอ้ย16 เด้อน่ะเห็นบ่เผลอปากแล้วบัดนี้
16 ครับผม
เนี่ย
19 ว่าซั่น
อืม เออ
<laughs> ตัวเดียวกันน่ะล่ะ
เออ 9
ตัวเดียวกันล่ะ9กับ6ตัวเดียวกัน
9กับ6สิว่าสวนใส่กันบ่
โอเคเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเนอะ
อืม
จ้าจ้าอันก็ให้โชคให้หมานทุกคน
ครับผมโอเคครับ
อ่า
เนาะงามเนาะ
ครับผมโอเคครับ
ได้เฮ็ดบุญจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ขอให้เจริญรุ่งเรื่องเด้อ
พ่อที่นี่
คนแถวนี้
เฮ้อเพลงใดแม่นปะ
ฟังเราเว้าความฝันนี่ขนลุก
แม่น
อีหยังสิไปแม่นปานนั้น ปาด
อืม วงเป็นคนชัยภูมินี่แหละแม่
นี่ละงวดสาม
ม่วนไหมนะ อู้
ที่ ห้วย
อืม
งวดสามหรืองวดสองวะก็ได้ยังฝันต่อกันจังสิที่นี่
แม่น อืม แม่น
เออ
เราอยากให้ท่านผู้ชมที่ติดตามหรือว่ามาเผยแพร่อยากให้เผยเขามีโชคมีลาภแต่ว่าก็ให้ฟังไว้เป็นแนวทางนะ
ถูกต้อง
ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะครับ นี่แหละเพิ่นก็มาอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีลาภกันเนาะก็ฟังไว้เป็นแนวทางเอานะครับผมนี่ที่เพิ่นบอกก็คือตัวนี้เนาะ นี่ครับ ที่เพิ่นบอกมา เพิ่นว่างวดที่แล้ว 994
994 กับ 84
84 894 849 เองเนี่ย
ทั้งสองอย่างเลย
โอ้ เต็ม ป๊าด สุดยอดนี่ งวดนี้เพิ่นว่ามาอีกแล้ว 086 กับ 16 16 ธันวาคมนี้ 2563 โอเคครับผม ตามนั้นนะครับผมนะครับ ก็แต่ก็ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะครับ อันนี้ก็มีโทรศัพท์มาก็มาฟังว่าแกเล่าความฝันให้ดูว่าแกฝันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือมันก็ตรงที่แกฝันเป๊ะอะไรประมาณนี้ แต่ก็ฟังไว้ดูไว้เป็นแนวทางเอานะครับผม โอเคครับ คุณพ่อทองแล สโลแกนเหมือนเดิม
ฟังความฝันแล้วขนลุก ยิ่งกว่าโชคดีทุกท่านอีก โชคดีทุกท่าน
อ้าว ยังไงต่อ
มันเป็นตะเขา
โอเคนะ
ขอให้เพิ่นโชคดี
แม่น โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า